มะนาว พ่อขอเงิน20 บาทสิลูก
พ่อคะ พ่อมาขอเงิน20บาทกับหนูทุกวัน พ่อจะเอาเงิน20บาทนี้ไปทำอะไรเหรอคะ นี่ค่ะพ่อ
ขอบใจนะลูก
พ่อของฉันเขาแปลกจริงๆเลย เขาไม่ต้องการกินของอะไร และเขาก็ไม่ได้อยากได้ของอะไรด้วย ทุกวันเขาก็จะขอเงินแค่20บาทกับฉัน เพราะอะไรกันนะ พ่อคะ วันนี้หนูลืมเอาเงิน20บาทให้พ่อ นี่ค่ะพ่อ นี่ก็เกือบปีแล้วที่พ่อมาขอเงิน20บาทกับฉันทุกวัน เขาเอาเงิน20บาทนี้ไปทำอะไร สบายไหมคะพ่อ
ดีลูกดี
ทายสิ ใครเอ่ย
ใครเหรอ
พ่อคะ
อ้าวนั่นลูก
พ่อคะ
คาร่า นี่พวกลูกมากันเมื่อไหร่เนี่ย
พ่อคะ พ่อคิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงสิ พ่อคิดถึงพวกลูกทุกคนเลย
พ่อคะแล้วพ่อคิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึง ทำไมพ่อจะไม่คิดถึงล่ะ
พอเถอะพอเถอะ ดูสิแต่ละคนทำตัวเป็นเด็กไปได้
มะนาวในสายตาของพ่อเขาก็เห็นเราเป็นเด็กคนนึงเนี่ยแหละใช่ไหมคะพ่อ
ใช่จ้ะลูก
เออใช่สิพ่อคะช่วงนี้สุขภาพของพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีลูก
เออนี่มะนาว ที่ผ่านมาแกก็ดูแลพ่อมาโดยตลอดลำบากแกแล้วนะ
พี่คาร่าดูพี่พูดเข้าสิพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย การดูแลพ่อมันก็เป็นสิ่งที่หนูสมควรทำอยู่แล้ว
พี่ก็อยากเป็นคนดูแลพ่อนะแต่พ่อไม่ยอมอยู่กับพี่นะสิ ยังไงก็ลำบากแกแล้วนะมะนาว
พี่นั้นหนูไม่ลำบากหรอกค่ะแต่จะว่าไปพวกพี่ก็ไม่ใช่ไม่อยากจะดูแลพ่อสักหน่อย
เดี๋ยวรอพี่มีเงินก่อนนะ พี่จะพาพ่อไปเที่ยวสถานที่สวยๆ พาไปกินอาหารดีๆ อร่อยๆทั้งนั้นเลย
แหมนันแกนี่เป็นลูกกตัญญูจังเลยนะจ๊ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิคะ
เออพี่นันพี่คาร่าคะงั้นพวกพี่สองคนนั่งคุยเป็นเพื่อนพ่อก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะไปทำกับข้าวมาให้พวกพี่ทาน
เดี๋ยวก่อนสิมะนาว ที่ร้านพี่มีงานอีกตั้งเยอะแยะที่พี่ต้องกลับไปทำพี่นั่งอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
มะนาว พี่ก็ไม่อยู่กินข้าวด้วยแล้วนะ พี่นั่งอีกแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ก็ต้องรีบกลับไปแล้วเหมือนกัน พอดีว่าช่วงบ่ายพี่มีนัดคุยงานกับลูกค้าน่ะ
พ่อคะ นี่เป็นเงิน100,000 บาท ถ้าเกิดว่าพ่ออยากกินอะไรหรือว่าอยากได้อะไรพ่อก็ให้มะนาวพาไปซื้อนะคะ นี่ค่ะ
พ่อคะ หนูก็เตรียมเงิน100,000 บาทมาให้พ่อเหมือนกัน ถ้าพ่ออยากได้อะไร พ่อก็เอาเงินนี้ไปซื้อเลยนะคะ พ่อไม่ต้องประหยัดหรอกนะ
เงินพวกเนี้ย พ่อไม่อยากได้หรอก พ่อมีเงิน เงินพวกเนี้ยแกเอาไปให้หมดเลยนะ จะอยู่กินข้าวกับพ่อก่อน แล้วค่อยกลับนะลูกนะ
ใช่ค่ะพี่นันพี่คาร่า นานๆทีพวกพี่สองคนจะกลับมาที่บ้านอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิคะแล้วค่อยกลับ
มะนาวพี่ก็อยากกินข้าวด้วยนะแต่ว่าพี่ไม่มีเวลาจริงๆ
ใช่แล้วมะนาว พี่ก็ไม่มีเวลาจริงๆ แล้วพี่ก็ต้องรีบกลับไปแล้วเหมือนกัน
ทำไมพวกพี่ถึงไม่มีเวลากันล่ะปีหนึ่งพวกพี่จะมีเวลากลับมาที่บ้านสักกี่วันกันเชียว พวกพี่เคยรู้บ้างไหม ว่าพ่อเขาคอยเฝ้านับดาวนับเดือนบนท้องฟ้าอยู่ทุกวัน ท่านแค่หวังว่า เมื่อไหร่ พวกพี่จะมีเวลากลับมาเที่ยวหาท่าน มาอยู่กับท่าน
มะนาวแกก็รู้นี่ว่างานที่ร้านพี่ยุ่งแค่ไหนแกคงไม่อยากให้ร้านพี่ต้องเสียรายได้หรอกนะ
ได้พี่คาร่า งั้นหนูขอถามพี่หน่อยสิ ว่าเงินสำคัญ หรือว่าพ่อสำคัญกว่า
พอเถอะทั้งสองคนเลย ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
พี่นัน หนูยังไม่ได้พูดถึงพี่เลย ตัวพี่เองก็ยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวเป็นของตัวเองเลยนี่ แล้วทุกวันนี้ พี่มัวแต่ยุ่งอะไรของพี่
มะนาวคือพี่
ปกติพวกพี่ก็ไม่ได้เป็นคนดูแลพ่ออยู่แล้ว นานๆจะกลับมาที่บ้านสักที นั่งคุยกับพ่ออยู่เป็นเพื่อนพ่อบ้างไม่ได้เลยเหรอ
มะนาว แกพูดแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็นคนดูแลพ่อ แต่พี่กับพี่คาร่าก็ส่งเงินมาให้แกทุกเดือนไม่ใช่เหรอ
เงิน งั้นเหรอในสายตาของพวกพี่อะ นอกจากเงินแล้วมันยังมีอะไรอีก
พอเถอะฉันไม่อยากฟังอะไรแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะ
คาร่า
พ่อคะ หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอาเงินของพวกพี่กลับคืนไปเลยนะ แล้วพวกพี่ก็ไม่ต้องมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีก พวกพี่คิดว่า สิ่งที่พ่อต้องการ คือเงินของพวกพี่งั้นเหรอ ตั้งแต่ที่พ่อมาอยู่กับหนู ทุกวัน พ่อก็จะขอเงินจากหนูวันละ20 บาท หนูก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าพ่อเอาเงินพวกนั้นไปทำอะไร แต่ตอนนี้ หนูเข้าใจแล้ว ที่พ่อเก็บเงินพวกนั้นไว้ ก็เพื่อเอาไว้ซื้อเวลาของพวกพี่ ตอนนี้ พ่อก็อายุมากขนาดนี้แล้ว สิ่งที่พ่อต้องการ มันไม่ใช่เงินของพวกพี่หรอก แต่สิ่งที่พ่อต้องการ มันคือเวลาของพวกพี่ต่างหาก เพราะว่าแม่ของพวกเรา ก็ได้จากพวกเราไปไว้ พ่อเขาก็ไม่เหลือคู่รักของเขา สิ่งเดียวที่พ่อยังเหลืออยู่ ก็คือลูกๆของเขาเนี่ยแหละ วันๆพวกพี่ก็เอาแต่ทำงานหาเงิน ไม่เคยมีเวลาให้กับพ่อบ้างเลย แล้วแบบนี้ มันจะมีประโยชน์อะไร พวกพี่คิดว่า แค่เอาเงินให้พ่อแค่นั้น มันคือความกตัญญูแล้วใช่ไหม ถึงแม้พวกพี่จะให้เงินมากแค่ไหน ถ้าพวกพี่ไม่ใส่ใจ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก พ่อ เขาเลี้ยงดูพวกเรา3 คนมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ตอนนี้ พ่อก็แก่แล้ว ทำไมพวกพี่ไม่ดูแลพ่อให้เหมือนกับพ่อดูแลเราตอนเด็กๆล่ะ สิ่งที่พ่อต้องการ จริงๆแล้ว มันง่ายกว่าที่พวกเราคิดไว้ตั้งเยอะ ก็แค่มีเวลาให้กับท่าน มันไม่ใช่เงินพวกนั้นสักหน่อย ทำไมเหตุผลง่ายๆแค่นี้ พวกพี่ยังไม่เข้าใจอีก
พ่อคะ มะนาว วันนี้พี่ไม่กลับแล้ว วันนี้เรามาอยู่เป็นเพื่อนพ่อกันเถอะ
พี่ก็ไม่กลับแล้วเหมือนกัน วันนี้เรามาอยู่เป็นเพื่อนพ่อกันนะ
ค่ะ พ่อคะ
พ่อคะหนูขอโทษนะคะ
ไม่ต้องร้องไห้แล้วลูกนะ พ่อรักลูกทุกคนนะ
หนูขอโทษนะคะพ่อ